ฮ่องเต้ทีวี อ้าวมาใครเนี่ย แอบกินดีกว่า ขีดสัตว์กุดเดิมไม่เป็นนะสวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมาปราบปีศาจกล่องกระดาษครับมันขอมาจาก อวกาศครับ ต้องไปลอกกล่องกระดาษก่อนจะดีแน่ สุดาแมงแปลงร่างเป็นสุพีล่า เอาเหนื่อยจังเลย จักรยานก็ได้ อ้าวมาใครเนี่ย แอบกินดีกว่า แม่ปีศาจอยู่แถวไหนเนี่ย ไปในใต้ดุมดูสัตว์เพื่อให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ขี่สัตว์กุดเดิมไม่เป็นนะ ก่อนขึ้นไม่เป็น
มาถึงแล้วเหรอ
ข้าจะลองไปต่อดูสู้
นี่ข้าจะกินเงาะแล้วเห็นมีเงาะโอ้ยโอ้ยปวดท้องปวดท้องข้าจะเสียชีวิตไหมเนี่ย
ข้าจะไปดูว่าข้า ตายหรือยัง ขอบคุณครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้น้องเด่นนะคะ